พิธีการ ตักบาตรนั้นก็จะมีพิธี
พุทธัสสะนะโม
ทิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขา วิสุทธสีลติติโน
ครับท่านใดอยู่หน้าพระสงฆ์รูปใดนะครับสะดวกเข้าไปเลยนะครับประเคนได้เลยนะครับคัดสรรไปจากเสื้อผ้าอาภรณ์ มาสวมใส่ในวันนี้นับว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะเป็นครั้งหนึ่งนะคะที่ชาวสุพรรณบุรีนะคะจะได้ร่วมกันแต่งไทยไว้ทำบุญตักบาตรนะคะ
นะ ครับผม
แล้วก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีหลังจากที่เราได้เจอกับช่วงของสถานการณ์โควิด-19 มาเลยนะคะ
ครับหลังจากที่เราคลายเลยนะครับคลายล็อกลงมานะครับ
ต่างเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นผู้ที่รู้อย่างถ่องแท้นะคะ
ครับก็
เรายังมีการสาธิตอาหารนะคะ ค่ะขอบคุณท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ ดีนะคะ
ครับ
ค่ะคุณพี่สมพรน่ารักมาก สวยงามแบบจำเกียรติไม่ได้
นะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะ เป็นสื่อมวลชนได้เลยนะคะ
ได้เลยนะครับคือ
คนกลางนะคะ
บ้านนะครับตลาดนัดพระเครื่องเมืองสุพรรณตลาดอาร์ตมาร์เก็ตต่างๆนะครับในตอนนี้นะครับก็รอนะครับรอที่จะท่านที่จะไปเยี่ยมชม นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจากนั้นเมื่อท่านได้เยี่ยมชมร้านนี้นะครับเป็นอย่างดียิ่งเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ท่านผู้อำนวยการ